กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง นางมารินสมคิด หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ดำเนินงานโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมอบหมายให้นายภาสกรใจแจ่ม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ถ่ายทอดความรู้และวิชาการเกษตรในการวิเคราะห์การวางแผนการผลิต ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองไร่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ซึ่งจากการวิเคราะห์วางแผนการผลิตตามความเหมาะสมของพื้นที่แล้ว ได้ดำเนินการจัดหาปัจจัยการผลิตด้านพืช ให้เกษตรกรภายหลังจากการขุดสระกักเก็บน้ำและปรับปรุงบำรุงดินเรียบร้อยแล้ว ปัจจัยการผลิตด้านพืชประกอบไปด้วย ต้นพันธุ์ทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง มะพร้าว ชมพู่ กาแฟ พริกไทยดำ และฝรั่ง เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร มีทางเลือก มีอาหาร มีอาชีพ มีความสมบูรณ์ มีความอบอุ่นจากครอบครัว และมีความสุขตามวิถีพอเพียง ให้เกิดกับชุมชนอีกด้วย